สมัครโฆษณาในสตรีมที่เพจไม่ผ่านมีการแจ้งเตือนแบบนี้ครับ แบบว่า ปฏิเสธการสมัครแล้ว ขออภัยโปรไฟล์คุณไม่ได้รับการอนุมัติให้ใช้โฆษณาในสตรีม เขาจะบอกต่อว่าเพจนี้ยังไม่สามารถสมัครใช้งานการสร้างรายได้ได้ในขณะนี้ คุณสามารถแชร์เนื้อหาที่ปฏิบัติตามนโยบายการสร้างรายได้จากพาร์ทเนอร์ แล้วก็เขาบอกว่า and apply again ก็คือสมัครใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ขีดเส้นใต้ครับคำว่าสมัคร สมัครโฆษณาในสตรีมผ่านเพจ แต่เขาแจ้งเตือนว่าโปรไฟล์คุณยังไม่รับการอนุมัติก็คือโปรไฟล์คือ Facebook ส่วนตัว เพจสมัครโฆษณาในสตรีมที่เพจ แต่เขาตรวจสอบไปถึงโปรไฟล์ครับ โปรไฟล์คือ Facebook ส่วนตัว Facebook ส่วนตัวของคุณ ไม่ได้รับการอนุมัติให้ใช้โฆษณาในสตรีม ก็คือเราไปแก้ไข แก้ไขว่าด้วยเกี่ยวกับคำว่าคุณสามารถแชร์เนื้อหาที่ปฏิบัติตามนโยบายการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์ก็คือไปลบคลิป ลบโพสต์ ลบตัวหนังสือที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ Facebook ส่วนตัว เพื่อแก้ไขปัญหา
ติดนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาหรือติดนโยบายข้อ สอง
แล้วเราจะได้มาว่าด้วยเกี่ยวกับได้โฆษณาผ่านการอนุมัติ Facebook ก็จะให้ได้รับการเรียกว่า ได้ตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง เขาจะระบุแล้วครับว่า วันไหนวันนั้นวันนี้ก็คือคำว่า and apply again ก็คือสมัครใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาก็ระบุวันเวลาด้วยให้เราแก้ไขที่โปรไฟล์นะครับ แก้ไขโปรไฟล์แก้ไขโดยการลบคลิป ลบโพสต์ หรือว่าลบไลฟ์สดในในโปรไฟล์ก็คือ Facebook ส่วนตัว เมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราค่อยสมัครใหม่ตามวันเวลาที่เขากำหนด เราก็จะมีรายได้เข้ามา ได้รับการอนุมัติให้มีการสร้างรายได้ จากโฆษณาจากสตรีม หรือว่าวิดีโอ on demand เองก็ได้เช่นกันนะครับ เอาไว้มาเนื้อกันนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ